สวัสดีครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยว ถ้าเกิดใครเคย Google หา วัดที่มีความอาถรรพ์แล้วก็วัดที่ มีเอ่อเรื่องเล่าแบบแนวแนวออกสยองสยองนะครับ เอ่อวันนี้ก็จะอยู่วัดอันดับต้นๆของลิสต์นั้นๆนะครับนี่คือวัด ที่เราจะพาทุกคนไปในวันนี้ก็คือ วัดสุวรรณารามราช
Deep in the shadows, I know it's hard.